เติมกาชา
12รอบ
เอาเกลียว จัดเลย
สุ่มไปละเกลือไม่มีกล่องรถ
ต้องนั่งบนรถรถกำลังจะหาย
โอเค ก็คือสรุปเอาชื่ออะไรแก๊ง ก็คือแก๊งชื่อเก่าก็คืออันเนี้ยนะ White People ก็คือขาวม่วงแล้วก็ People
ขาวม่วงตอนนี้มันมีอยู่แล้วนะ
People Wolf ใช่มีอยู่แล้วแล้วก็ People Wolf
ฮาริว่าไงอ่ะ เออใช่เพเปิลวูฟ
แฮร์รี่บอกว่าได้หมดอะทุกคนว่าไง
ผมได้หมดเลยครับ
ได้หมด
โลโก้ก็หัวหมาป่าไม่เหมือนใคร
ใช่
โลโก้อะไรนะ
มาป่าไง
ทำเสียงหมาป่าให้ดูนะ
เอา เดี๋ยวจะแปลงร่างเป็นหมาป่าดูได้ไม่ใช่แหละ ประมาณนี้เนาะ
ได้เลยเพลงนี้เลยเพลงประจำแก๊ง
เอา เอาไว้เอา ไว้เอาไว้
ว่าไงทุกคนว่าไง People Wolf เท่ไหม
เอาเลยเท่เลย
อ่า หมาป่าสีม่วง
ได้หมด
เนาะ
แต่เราอยากรู้ว่าเห็นว่าแกงอื่นอะสูตรเขาเป็นสูตรสีม่วงใช่ไหมแล้วสูตรสีม่วง
แล้วน้องคนที่ อายุ
เป็นสีม่วงเลยหรือว่าม่วงโทนเดียวหรือว่าม่วงสองโทนอะแบบขาวม่วงอะไรเงี้ย
อืมใช่ขาวม่วงเลย
สูตรเขาใช่ไหม เขาขาวม่วงแล้วก็เอาอื่นอันอื่นแทนม่วงก็ได้นี่
มันเป็นแก๊ง
เอาอันอื่นแทนสีขาวอะแบบตัดเลยอะแต่สีม่วงยังใช้อยู่ตัดเลยอะแต่สี
สีไหนที่มันพอได้พอจะเข้ากันได้มั้งอะ
แล้วสีม่วงก็สีม่วงเลยก็ได้แต่ว่า ให้มันดูแบบได้สีนิดนึงอะ ให้มันดูเออ ลองตัดดูของเขาเป็นขาวเอ๋ม่วงขาวของเราก็ เอาไปม่วงอย่างเดียวมันก็ไม่นี่ไง อย่างแกงนั้นอะ
เออไม่สวย
แกงที่พี่ฟิล์มพาไปฟาร์มด้วยอะ
อืม
น้องคนที่พี่ฟิล์มพาไปฟาร์มด้วยอันนั้นเขาก็เป็นเหมือนจะเป็นแดงแล้วข้างล่างจะเป็นแดงข้างบนจะเป็นออกดำ
ใช่
แต่
แก๊งพี่ลี่
ๆ
สีม่วงกับสีชมพู
เออ
ม่วงชมพูเหรอ ก็ได้นะ
เอาแหววเลยไหม เอาแหววเลยปะล่ะ <laughs> ชมพูอ่อนได้ม่วงชมพูอ่อน
ได้หมดเลย
ม่วงแดงก็ได้นะ
อืมม่วงแดงก็ได้ใครพูดม่วงฟ้าก็ตบอะไม่เข้ากันเลย
เอ้ยไอ้สปูม่วงไง
เออชมพูม่วงเนาะ
ได้หมดชมพูม่วงม่วงแดงม่วงโอ้ยจะพูดม่วงฟ้า
แล้วก็เรื่องเก็บตังค์นี่คือเอาไว้ก่อนนะ ยังอันนี้ยังเราจะแจ้งกันอีกที
ใช่
แล้วใครยังไม่มีตู้บ้างอะครับ
ยกมือหนึ่ง พี่เอง น่าจะมีคนเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
อะไรไหมผมมีของกันดำอะ
ขาดหมดเลยเพิ่งไปตีแตกมาเมื่อกี้โอ้โคตรสวยสี่ครั้ง
เนี่ยบูเจมเหรอหรือกิมเจมอ่ะ
ใช่ บูเจมยังไม่ฟาร์ม
เฮ้ยเหมือนบูผมจะมีอยู่สองอันนะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวเข้าไปดูให้อีกรอบนะ
โอเค
ถ้าบูเจมผมมี
โอเค
เปิดกาชามาได้
กาชาอะไรอ่ะจุนา
แล้วก็เรื่องคนนะถ้าไว้ใจคนไหนแล้วก็มั่นใจว่าคนนี้ไม่เลือนหรือไม่แน่นอน ก็เอามาแนะนำได้นะทุกคน
ให้ดีอะชวนเขาแบบ ไปฟาร์มก่อนก็ได้
ใช่ดูนิสัยอะไรอย่างนี้ก่อน
แก๊งก่อน
ใช่
ฟาร์มด้วยกัน
แก๊งนี้หาคนไม่เรือนนะเพราะว่ามันไม่อยากให้มันเกิดปัญหา ระหว่างแก๊งกั่บแก๊งอื่นมันจะยากต่อการเล่น
ใช
story
อืม อยากแบบไหนไหม แบบเรื่องคนเนี่ย
เดี๋ยว เข้าดีแล้วใช่ไหมก็เข้าดีแล้วก็ไปแนะนำตัวด้วยเราจะได้ให้ยศเพราะว่าไม่ได้กดให้ยศเอง
อ่ะตามนั้น
จะได้ให้ยศเองเพราะว่ามัน คนใหม่เข้ามาชอบกดยศมั่วไง ก็เลยจะให้ยศเองแล้วก็ ตั้ง ลืมชื่อพี่กู
อืม โซอี
เดี๋ยวจะตั้ง <laughs> แล้วตั้งพี่โซอี้กับจุนอา โซฮานเป็นรอง ดิแล้วก็ ยศใน DC อ่ะมันจะมีหัวหน้าด้วยก็คือเป็นหัวหน้างานแต่ละงานเลยเราจะแยกไว้
โอเค
ให้คนดูเดี๋ยวค่อยวันหลังถ้ายังไม่เข้า เกมอยากจะดูเวลานัดเวลามาว่าเคยว่าตอนไหนเดี๋ยวจะนัดเขาไปคุยอีกหนึ่งเดี๋ยวจะแจ้งไว้
โอเค
เดี๋ยวหลีกแก๊งทำงานหลังบ้านเขา <laughs> เดี๋ยว ฮัลโหล
สีที่เข้ากันก็คือ ที่เข้าที่สุดนะก็คือชมพูม่วงนี่แหละ
มันหวานเกิน
ใช่ไงแล้วก็แดงแดงม่วงใช่แล้วก็ดำม่วง
เอาแดงม่วงอะไรจบเอาแดง ม่วง
อ้าว แล้วก็เรื่องไอ้อาวุธนี้เราต้องตอนไหนดีคนแบบ
เอออะไรอ่ะ ถามว่าอาวุธถนัดอะไรดีกว่าถนัดอะไรให้เราช่วยดันนั้น
ตรงนี้คนในเมืองอะมีสีอะไรบ้างอะแก๊งในเมืองอะตอนเนี้ย
นะ
แดงไปแล้วดำไปแล้วขาวไปแล้วม่วงไปแล้วสีชมพูไปแล้ว
น้ำเงินไปแล้วเห็นน้ำเงินอยู่
น้ำเงินก็ไปแล้ว
ใช่น้ำเงินแบบสีเทากำลังขึ้น
สีเทาไปแล้วโซว่าเองว่าไงโอเคเนาะตามนี้เรื่องคนเรื่องอันนี้เนาะโอเคไปแหละโอ้ย
อ่า Yeah.
โอเค
<laughs>
เงินแก๊งอะที่จริงอะเริ่มได้ก็เริ่มได้เลยนะแต่ว่าเอาไว้ก่อน
ใช่
เก็บไว้
ถ้าจะเริ่มต้องเริ่มเลยอะ
เก็บไว้ที่ใครหลีกอะ
เก็บไว้ที่หนูอะโอเคหัวหน้าบัญชี
เก็บแล้วเราไม่รีบเราค่อยๆไปค่อยๆไปคนในแก๊งชิว
ไม่รีบไม่รีบ
ไม่ต้องพูดหา
แล้วก็การหาคนนี่ก็ต้องไม่รีบเหมือนกันช้าๆก็พอ
ใช่
ไม่เอานะมัวๆสัวๆไม่เอานะ
มันโอเคพาเขาฟาร์มแล้วมันโอเคเออเขาดูไม่เลือนไม่อย่างเงี้ยช่วยขยันฟาร์มอะไรเงี้ยเออลากเขามาแล้วก็ถามเขามีตู้ไหมอะไรไหม
โอเค
ถามเกี่ยวกับตู้ถามเกี่ยวกับตู้แล้วก็การทำงานดับว่าเขาทำหรือเปล่า
ผมมานะผมไปซื้อรถก่อนผมมานะผมไปซื้อรถ
เอาได้ได้ได้
โอเคค่ะ
โอเคครับ
แต่ตอนเนี้ย <laughs> กุญแจตู้ไม่มีปีเพิ่งแตกไปโคตรซวย
เฮ้ยคุณตา
ก็จะสรุปเลยนะหนึ่งเรื่องคนเนาะก็อย่างที่บอกหาคนที่มั่นใจเชื่อใจอะไรอย่างนี้คิดว่าเขาจะไม่เลือนอะไรประมาณนี้เข้าใจเนาะเข้าใจใช่ไหมทุกคน
เข้าใจครับเข้าใจ
โอเคแล้วก็เรื่องสูตรก็ม่วงแดงนะชื่อแก๊งก็คือ People Wolf นะโอเค
อ่า
เมื่อกี้น้องเขาได้บอกไหมว่า เขามีอาวุธอะไรมาบ้าง
ไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่าบอกแค่เมียวุฒ
เดี๋ยวเรามาถามว่าเขามีอาวุธอะไรบ้าง
โอเค
เรามีมาเชเลยเหรอ
มีอะไร
นี่ไงของแท้
ใช่
เราเคยเล่นแก๊งมาก่อนใช่ไหม
เคยครับแต่มันแบบไม่ใช่สิ่งที่ผมหาผมเลยไม่อยู่
อืม
เขามีตั้งมาเช อะตียากมากเลยนะมาเชอะ เสียไปทั้งหมดเท่าไหร่
1,200ครับ
โอ้
นอกจาก
ใช่ครับ
ใช่ไงเขา1,200ไงข้างนอกอ่ะมาเชอะก็เลยตกใจไง
สรุปหมดแล้วนะฟังกันอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้
ฟัง
อ้าว
โอเคแล้วก็ขออีกอย่างหนึ่งเลยเรื่องแก๊งเนี่ยถ้าไม่สบายใจหรือ อยากจะออกหรือยังไงก็บอกมาได้ตรงๆเลย นะหรือมีเรื่องอะไร
ไม่ ไม่ต้องออกเองนะมาบอกก่อนว่าออกเรื่องอะไรออกเพราะอะไร
ใช่
ขอเหตุผลในการออกแล้วก็แจ้งไว้ในดีก็ได้ แล้วจะอ่านออกมาให้ออกแต่ถ้าแบบเป็นเรื่องที่เราไม่สบายใจจริงๆมาบอกว่าผมขอออกครับมีเรื่องไม่สบายใจกับคนในแก๊งอันนี้ออกเลยไม่ว่ากันและไม่จำเป็นเกี่ยวกับไม่ให้ออกนะครับ
โอเค โอเคนะทุกคน
อยู่ยาวครับ
เราไปเล่นกิจกรรม
โอเคไปเล่นกิจกรรมเดี๋ยวพี่จะไปแล้วแยกย้าย ถ้ามีเรื่องอะไรเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกที
ไม่ได้ไปนอน
น่าจะต้องไปพักแล้ว
ไปทำห้องแจ้งไว้ให้แล้วหนูก็จะไปพักละหนูต้องไปฟาร์มต่อพรุ่งนี้โดนไอพี่ชายตัวแสบโดนไอพี่ชายตัวแสบปล้นไป10,000
โอเค เราต้องวิ่งไปใช่ไหม เราต้องวิ่ง ฮะ ไม่น่า10,000นะ20,000ดูทรง
หนูเบิกมา50,000นะคะ
ยังไงก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่ช่วยแล้วกันนะ
ใช่
โอเคไว้เจอกันทุกคนฝันดี
ไปฟาร์มไหมไปฟาร์มก็ได้
ไปแล้ว
ไม่เจอกันไม่เจอกัน
ไปฟาร์ม
โอเค โอเคครับทุกผู้ชมก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกผู้ชมคลิปนี้ขอสั้นๆหน่อยแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเนาะที่จริงอ่ะมันจะมีเยอะกว่านี้นะอันนี้ถือว่าหมดแล้วนะเอาจริงๆถือว่าหมดแล้วนะ <laughs> ที่จริงมันมีเยอะกว่านี้นะท่านผู้ชมคุยเรื่องแบบที่เอามาให้ดูไม่ได้เอามาให้ฟังไม่ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้เนาะเรื่องแก๊งเราก็นั่นแหละนะประมาณตามคลิปเลยนะสูตรแก๊งเราก็สี ม่วงแดงนะครับท่านผู้ชมโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะประมาณนี้เนาะโอเคครับท่านผู้ชมน่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะน่าจะ คลิปสั้นเท่านี้แหละ8นาที9นาทีนะท่านผู้ชมนะโอเค โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับผมโอเคครับเจอกัน